มาดูผลงานกันครับ ก็อดซิลล่า ไปกันเลย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 นี่เลย ผลงานนะครับ ใสสวยครับ ใสสวย เจ้าตัวก็อดซิลล่า โอเคครับ แต้มแรกมาแล้ว เยี่ยม มาโอ้โห ไม้สองมาแล้วครับ ไม้สอง ไซส์ปลาเค็มครับ ที่เดิมนะครับ ดงปลาช่อนจริงๆ โอเคครับผม